ในตอนนี้เราก็อยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรม JW Marriott ในวันนี้หัวหน้าเราพามากินข้าวกลางวันที่โรงแรมนี้ เป็นบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันที่ห้องอาหาร JW Cafe ด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ไปห้องอาหาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารมีอะไรน่าสนใจบ้าง
สวัสดีครับ นั่งตรงไหนจ๊ะ โซนไหน สำหรับสลัดก็จะมีน้ำสลัดประเภทต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ด้านนี้จะเป็นขนมจีนเนาะ มัสมั่นหมู อ่ะ ผัดสายบัว อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงเนื้อ ด้านนี้เป็นข้าวเปลือก อันนี้จะเป็นซุป แป้งนาน ข้าวจีรา แกงถั่ว แถบนี้น่าจะเป็นอาหารอินเดียเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม กำลังอยากกินอยู่เลย ด้านนี้จะเป็นอาหารอินเดียแกงกะหรี่ปลา แกงกะหรี่ไก่ ด้านนี้ก็จะเป็นหอยนางรมจากฝรั่งเศส ตัวจะเล็กกว่าหอยนางรมไทย อ่า ปลาหมึกกุ้ง กุ้งลายเสือ โซนนี้ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นอาหารอิตาเลียน สปาเกตตี้ พาสต้าต่างๆ จากอิตาเลียนพาสต้ามาก็จะมาเป็น สเต็ก อ่า น่าน่าสนใจเมนู อันนี้สเต็กแกะนะ สตูไก่ อันนี้จะเป็นข้าวยำปักใต้ ตอนนี้เราก็ตักอาหารบุฟเฟ่ต์มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเล ด้านนี้ก็จะเป็นอาหารอินเดีย อาหารอินเดียก็จะเป็นแกงกะหรี่ เรามาหาจานก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปตักอาหารละ มีแกะเหลืออยู่สองชิ้น อันนี้เป็นสตูไก่ เนื้อย่างซอสครีมเห็ด ขอผักเพิ่มนิดนึง
สวัสดีครับ
เอ่อขอหมูสักสองชิ้นนะฮะ
ได้เลยครับ
อันนี้มันคือหมูอะไรนะ
เป็นเป็นขาหมูครับผมเป็น
อะไรนะ
เป็นขาหมู
อ๋อขาหมูอ๋อ
ได้ครับขาหมูไปเอา
โอเค
กรอบครับ
ขอมันชิ้นหนึ่งครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ enjoy นะครับ
ก้อนนี้คืออะไรครับ
เป็นเนื้อครับผมเนื้อ striploin ครับ
อ๋อเนื้อ โอเค ขอบคุณฮะ
ครับ
ขนมปังมีหลากหลายรูปแบบเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เลือกแบบไหนดี
เลือกไม่ถูกเลยน่ากินทุกแบบ
ซีซ่าสลัด อันนี้จะเป็นของหวานต่างๆ ขนมไทย อ๋อ อันนี้มีเครปด้วยเนาะ โอเค ด้านนี้คืออะไรเอ่ย
นี่คือเป็นประตูค่ะ เป็น toast ครัวซองอะค่ะ เป็นครัวซองหมักด้วยน้ำกะทิ
อ๋อฮะ ขนมปังครัวซองแล้วก็ผสมด้วยน้ำกะทิ
ใช่ค่ะ แล้วก็ toast บนกระทะ
อ๋อ เทประตู อันนี้ผมหยิบไปได้เลยป่ะฮะ
ได้เลยค่ะ
โอเค ด้านนี้จะเป็นไอศครีม น้องโฟมช่วยตักให้พี่ก้อนหนึ่งสิฮะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
อ่ารสนั้นนะจ๊ะ
มีช็อกโกแลต
อันนี้คือมอคค่าเนาะ
ใช่ครับ
ขอโทษนะจ๊ะ ขออนุญาต อันนี้ก็จะเป็นของหวานไอศครีมกับ กับอะไรอีกสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละ
ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับอาหารบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันในวันนี้ สำหรับราคาบุฟเฟ่ต์ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเน็ต ก็มีอาหารหลากหลาย สมกับเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติ ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาทานที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้ก็ขอจบการรีวิวอาหารที่ห้องอาหาร JW Cafe ที่โรงแรม JW Marriott เพียงแค่เท่านี้ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม รายการอาหารที่ถ่ายอาจจะถ่ายครบบ้างไม่ครบบ้าง พอดีที่ห้องอาหารคนก็เยอะพอสมควร ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณครับ